งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ของนายภานุวัฒน์ ขวัญประกอบ ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษาสอง จังหวัดยะลา สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ นายภานุวัฒน์ ขวัญประกอบ เกิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขากายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยขอนแก่น สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สอง จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สอง จังหวัดยะลา สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ รวมอายุราชการ สิบห้า ปี งานที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ ห้อง พี เอ็ม เอช บี ได้รับผิดชอบพัฒนาฟื้นฟู ในด้านพัฒนาการทางด้านร่างกาย พัฒนาการทางด้านทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการ หลักสูตรสถานศึกษา การศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สอง จังหวัดยะลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่รับผิดชอบ ได้แก่ กิจกรรมยามเช้าหลังเคารพธงชาติ กิจกรรมทักษะกลไก กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สอง จังหวัดยะลาที่ได้จัดขึ้น ได้แก่ กิจกรรมครอบครัวอุ่นรักด้วยศิลป์สร้างสรรค์ กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมตลาดนัดอาหาร กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมถวายพระพร สิบสอง สิงหามหาราชินี และกิจกรรมกีฬาแก้วกัลยาสัมพันธ์ครั้งที่ สิบสาม โดยมีชั่วโมงการสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษได้แก่ กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ เป็นกรรมการงานแผนงานและจัดตั้งงบประมาณ กลุ่มบริหารงานทั่วไป เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ในด้านการมีวินัย นายภานุวัฒน์ ขวัญประกอบ ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่น รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกาแบบแผนของทางราชการ มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่การจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วง มีความซื่อสัตย์สุจริต การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นายภานุวัฒน์ ขวัญประกอบ มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ด้วยความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดหรืออบายมุขใดๆ จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านศาสนาให้กับผู้เรียน ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง โดยส่งเสริมประชาธิปไตยในการทำงาน มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม โดยการนำผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และท้องถิ่น ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ดำรงชีวิตอย่างพอเพียง พอใจในสิ่งที่ตนมี ใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง รู้จักเก็บออม เพื่อใช้จ่ายในยามจำเป็น นำสิ่งของเหลือใช้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดีด้วยการออกกำลังกาย พร้อมปฏิบัติงานพัฒนาองค์กรได้อย่างเต็มศักยภาพ ใช้หรือให้ข้อมูล ข่าวสารส่วนบุคคล และของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง แสวงหาข้อมูลข่าวสารที่จำเป็น นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น การพัฒนาสื่อเพื่อเด็กพิการ นวัตกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูเด็กพิการมาประยุกต์ใช้ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ กิริยาวาจาสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน มีความซื่อสัตย์สุจริต เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ เสียสละ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว มีวินัยตรงต่อเวลา มีจริยธรรมเหมาะสมกับความเป็นครูอย่างสม่ำเสมอ พัฒนางานในหน้าที่ได้รับการยกย่องชมเชยจากผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน ตอนที่สี่ ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ ภูมิใจในความเป็นครู และองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพอยู่เสมอ เช่น พัฒนาสื่อนวัตกรรมเพื่อพัฒนาเด็กบุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ เพื่อเพิ่มทักษะในการออกกำลังกาย การลงน้ำหนัก การทรงตัว และการฝึกเดิน มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ ในการเป็นวิทยากร ให้ความรู้ทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน ถ่ายทอดความรู้ โดยไม่มีการบิดเบือน และไม่หวังผลสิ่งตอบแทน และให้บริการเต็มความสามารถอย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ นวัตกรรม ในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินมีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนา นำไปใช้ ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตร จัดทำแผนการจัดศึกษาเฉพาะบุคคล หรือ ไอ อี พี ครบถ้วนตามองค์ประกอบ และมีแผน ไอ ไอ พี ครบถ้วนและถูกต้องตามหลักวิชาการ สอดคล้องกับหลักสูตร มีกระบวนการการจัดทำ ไอ อี พี อย่างครบถ้วน สามารถเลือก ออกแบบการผลิต จัดหา การนำไปใช้ การประเมินผล และการพัฒนาสื่อนวัตกรรม ซึ่งมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอยู่เสมอ ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้ และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ นายภานุวัฒน์ขวัญประกอบ มีการศึกษาหาความรู้ด้วยวิธีต่างๆ การอบรม การสัมมนา การศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าจากสื่อวิธีการอื่นๆ เช่น การศึกษาดูงาน การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ มีการประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน การให้บริการแก่นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ และการบริการผลิตสื่อให้กับนักเรียน มีการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ ด้วยการเป็นวิทยากร มีการเผยแพร่เอกสาร สื่อ นวัตกรรม ให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จที่ผ่านมาได้พัฒนาและคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพเด็กพิการที่สำคัญ เช่น ร่วมกับคณะในการจัดทำเตียงฝึกยืน ที่พัฒนาขึ้นเพื่อเด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ จากจำนวนสองตัวจนสามารถทำแจกจ่ายให้เด็กที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เป็นจำนวนมาก โดยได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณจังหวัดยะลา ประโยชน์ของเตียงฝึกยืน เพื่อให้นักเรียนที่ไม่สามารถมารับบริการที่ศูนย์ ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ให้นักเรียนสามารถฝึกยืนลงน้ำหนัก โดยผู้ปกครองสามารถทำเองได้ที่บ้าน ลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และผู้ปกครองมีเวลาทำงานมากขึ้นและลดค่าใช้จ่ายในการจัดซื้ออุปกรณ์ที่มีราคาแพง ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพอันเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทพัฒนางานพัฒนาการเรียนการสอนจะส่งผลอันดีต่อผู้เรียนให้มีการพัฒนาที่ดีต่อไปขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณครับ